เดี๋ยวเราเดินออกกัน ครับคุณลุงคุณเลยครับ ได้ครับ เดี๋ยวฝนมาแล้ว เดี๋ยวออกไม่ทัน
นี่ใช้ดูนี่ไงน้ำ EM
ได้ครับดู
เนี่ยน้ำ EM เราต้องมันไม่
เดี๋ยวเดินไม่พ้นคลอง
ไม่ใช่ ลอยนั่นเราก็น้ำ EM ไว้อย่างเงี้ยลอยนั่นมันพอนานๆก็มันก็โต เราก็ใช้ ปรับสภาพ
เดี๋ยวไว้ว่าหนูเข้ามา มาหาลุงบุญเลิศใหม่
เนี่ยนี่ไอ้นี่นะเนี่ยมันนะมันเทศป้าเขาปลูกมันเทศไว้
นี่ต้นนี้อ๋อ
นั่นมันเทศ
มันก็ขึ้นมาเลย
ไอ้นี่ผักไอ้นั่นไอ้อะไรนะไอ้ญี่ปุ่นนะไอ้อะไรนะ watercress
Watercress
watercress อยู่ตรงนู้นก็มีอันนู้นงามอันนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่แต่นี่มะเขือ ผมถึงบอกว่ามะเขือเนี่ยเพาะใส่กระถางก็ได้
ค่ะ
มะเขือเนี่ยเราเพาะใส่กระถางก็ได้เนี่ยอย่างน้ำจุลินทรีย์เนี่ยเขามาที่ผมบอกว่าชื่อคุณหนุ่มคุณหนุ่มมันจะมาขอมะนาวเรา
นี่ไงตรงนี้
ครับ
มะนาวเราไม่ต้องซื้อไง แล้วก็จะไอ้นั่นไว้ตะคงตะไคร้
ผมเรียนรู้ได้เลยครับ เดินทำเดินทั้งหมดเลย
ต้องมา นี่ watercress
อ๋อมี
ไม่ได้มาเที่ยวเลยอ่ะ
<laughs>
หมอน
พาเที่ยวแหล่งเรียนรู้
Weekend tour
มันหมดไปแล้ว ต้นหม่อนเนี่ย ใบหม่อนเนี่ยก็เป็นยาลดความดันได้นะ ชงอ่ะชาหมอใบหม่อน
ต้องตากแห้ง
ต้องตากให้มันหมาดก่อนแล้วก็นั่น
โอกาสหน้าพวกหนูขอเข้ามาเยี่ยมลุงเลิศอีก
ได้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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ว่า
เพราะว่าก็ต้องมาสำรวจบริเวณสาธารณะอีก
จะไม่รู้หรอกแล้วแต่
เดี๋ยวต้องมาอีกนะครับนะ
ได้ไม่เป็นไรคุณนา
ครับผม
พวกผมไม่มีปัญหา
ยินดีเลยครับ
ผมให้พวกมาเพราะว่าพวกผม ไม่ได้ขัดสนเรื่องพวกของพวกไอ้ทรัพย์สิน
ครับ
เพราะตรงนี้เราก็มี ที่ตรงนี้เคยอยู่ตรงนี้ก็สี่ไร่กว่าที่ขอนแก่นเรามีรวมพี่น้องมา60-70 ไร่อยู่ที่นั่น ก็บางทีก็เอามะม่วงลงมาบางทีหน้ามะม่วงก็เอามะม่วงลงมาใครมาป้าก็
อบจนะครับก็คือที่ตรงนี้
ครับ
ใช่ไหม
ว่าตรงนี้เนี่ยก็คือขนาดบางวันผมกลับบ้านก็ยังผ่านตรงนี้เลยนะเรียกว่าตรงนี้เนี่ยก็คือชาวบางพลีใหญ่
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชาวบางพลีใหญ่ชาวบางพลี สวัสดีครับ
บ้านมองเห็นครับ
มาทีมาดู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ส
พี่เพนไม่
จเพนไม่มาเหรอเนี่ย
ไปอบรมจังหวัด
ครับ
กิจกรรมอบรม
อันนี้พี่อะไรนะวันนี้ผมเจออยู่
ผมทองพูนครับ
พี่ทองพูน
อ๋อสวัสดีครับพี่ทองพูน
คุณบุญเนตเป็นเจ้าของตรงนี้ครับ
ครับ
ครับ
ก็
ก็คือตอนน้ำท่วมผมก็แก้ไขเอาเครื่องสูบน้ำลงบ่อตรงนี้
อ๋อสูบลงที่ต่ำไป
เราก็แก้ขัดไปก่อน
ระวังรถครับ
แล้วบ่อปลานี่เขาจะมีปัญหา
ไม่มีครับรู้จักกัน
อ๋อรู้จักกัน
วันนั้นก็เดินไปคุยกับสจเพน รู้สึกว่าท่าน สมบัติเขาเป็นอมตสมัยนู้นนานแล้ว
อ๋อเป็นอบตดั้งเดิมเก่าแก่
ดั้งเดิม
ที่เจ้าของที่
ครับผม เลยคุยกัน
ยังท่วมอยู่ไหมครับ
ไม่ท่วมหลังไม่ท่วมพอมาหน่อยผมก็สูบลง
ไม่ท่วมแล้ว อ๋อโอเค
เราลงคอยเลย
พอซื้อเครื่องสูบไป
เราลงซื้อเลย
ครับ
ได้ยินข่าวว่าทางหน่วยงานจะมี
พี่เพนจะ ไปอภิปรายในสภาแล้วครับว่าจะขอเอาเข้าแผนเพื่อทำท่อระบายน้ำให้
ครับ ครับ สองฝั่งนี้ไม่มีเลยนะ
ได้ไม่มีเลย
มันมีถึงตรงโค้งตรงนั้นหน่อย
ตั้งแต่โค้งโค้งหายเลยท่อ
ครับก็ไม่มีต่อมา
ครับ
ประมาณ
แล้วมันสร้างคนละเฟสเหรอครับมันสร้าง ทีเดียวจำได้ไหมครับ
ไม่แน่ใจ
น่าจะสร้างคนละเฟส
สร้างคนละรอบ
พอถึงตรงโค้งแต่ตรงนี้ตรงสองอันนี้ไม่มี
เราไม่ได้
ผมว่าน่าจะสร้างคนละเฟสต้องไปเซ็น
ถ้ามีแผนทำจะดี
ครับ
อีกหน่อยตรงนี้จะเป็นหมู่บ้าน เพราะว่าเจ้าของที่ก็ต้องขาย
ที่เขาคุณบอกว่าอีกหน่อยมีโอกาสจะเป็นหมู่บ้านสูง
เต็มท่วมเต็มที่เลยพอดี
ครับ ถ้ามีหมู่บ้านก็ต้องมีท่อระบายน้ำจะ
ต้องมีท่อแล้ว
ใช่
ดี
ต้องมีท่อแหละเพราะงั้นคิดว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ศักยภาพนะพอออกไปนิดเดียวแค่กระสาใหม่
ครับ ที่คลองใหญ่ก็อยู่ตรงนี้นะท่านเห็นยัง
ใช่เขาอยู่ตรงนี้ของทางเรียน
ของเราหมู
ทางล่างเรียน
ไม่คลองใหญ่ลง คลองด่านนี่โรงเรียนเนี่ย
อ๋อนี่นะฮะ
นี่คลองใหญ่
ใช่มันเป็นคลองอยู่ตรง
ครับครับ
แยก
คลองใหญ่แล้วก็จะลงไปคลองด่าน
ฝั่งนู้นมี แต่ถ้าซอยนู้นฝั่งเมืองผมมีท่อระบายน้ำมีแค่ประมาณเนี่ย200
ไม่มีมีตรงนี้ไม่มี
เมตร
ฝั่งนู้นมีทางนี้ไม่มี
ใช่ใช่ใช่
ก็
โค้งนี้แล้วโค้งนี้ไม่มี นะนิดเดียวเอง
อ๋อ 200 เมตร
ใช่
ถ้าข้ามคลองไป
มี
โค้งตรงนี้ก็จะมีใช่
โค้งนี้
มีไม่มี
กระโดดข้าม
น้ำก็เลยถ้าไม่สูบออกตรงนี้จะท่วม
ถ้าน้ำท่วมช่วงไอ้เร่งด่วน จะถึงประมาณ 7:30 8:00 มันเคยท่วมตรงนี้รถติด
โอ้ โอ้
มันจะเข้า
รถออกไม่ได้
ตรงสีไง ยาวถึงเรื่องรถ
นี่สถานการณ์จริง
น้ำมันลึกไง
รถทุกคันมาก็ต้องชะลอ
ครับ
น้ำขึ้นสูงไหม
ช่วงไอ้อะไรเวลาเร่งด่วน
7 โมง 8 โมง
ครับมันเคยท่วมตรงนั้นตอนนั้น
เนาะ
ผมก็ใช้เครื่องสูบน้ำสูบในคลอง
วันนั้นต้องปิดร้านเลยใช่ไหมต้องปิด
ปิดต้องท่วมหนักปิดไป3 วัน
โอ้โห จัดการ 3 วัน
กลัวไฟดูดลูกน้องทำงาน
อ๋อ มีคุณทรัพย์นี่คุณทรัพย์ออโต้
ครับ ผมก็เป็น
โนเวชั่นเทคโนโลยีจำกัด
ชื่อผมแหละทองพูน
ครับ
ชื่อตัวเอง
ครับ
ก็ตัวเล็กก็ทำไป
ได้ครับ
เลี้ยงน้องไป
อันนี้รู้จักกับพี่วุฒิเก่าแก่
พี่วุฒิไปเจองานนั้นใหญ่ๆ
ครับ
แต่ว่างานใหญ่ๆเจอท่าน
ครับ
บอกว่าให้คะแนนเขาแบบว่ามันจะเหลือเราใกล้กันแค่นี้
ตอนนี้การเมืองเข้มข้น
แต่ท่านนิสัยดี
นะครับ ใช่ครับ
พี่วุฒินิสัยดี
อันนี้ก็เลยพาทีมมาดูพื้นที่แล้วก็
ครับขอบคุณมาก
เล่าในห้องประชุมไม่เห็นปัญหา
ครับ
ก็เลยบอกว่าเนี่ยต้องมาที่จริงจะได้รู้ว่าโค้งไหนถึงโค้งไหนกี่ร้อยเมตร
ครับครับ ตรงไหนไม่มีท่อใช่ไหม
ได้
ไปดูแล้ว
จริงเลยว่ามันไม่มีจริงๆนะ
ก็ฝากท่านไว้ด้วย
ครับ
ได้ครับ
เผื่ออนาคต
ครับ
ตรง
อาจจะมีอะไรงบหรือว่าเวลาทำ
ครับไปผลักดัน
ให้ชาวบ้านแถวนี้ผ่านได้แถว
อันนี้ว่าไม่ยากแล้วเพราะว่าถ้าตรงนี้มีโอกาสจะเป็นจัดสรรนะ เพราะเมืองมันโตแต่ว่าโครงสร้างพื้นฐานต้องเรียบร้อยก่อน เรียบร้อย
แต่ช่วงนี้ผมก็มีเครื่องสูบน้ำ
ครับ
ช่วยตัวเองไปก่อน ก็รอท่าน
แล้วก็ช่วยชุมชนนี่เพราะว่าถ้าท่วมปุ๊บเนี่ย ไปลำบากสองทาง โอเคขอบคุณพี่ทองคุณมากครับ
ขอบคุณมากขอบคุณท่านมากครับ
วันนี้ต้อง โอเค
เดี๋ยวผมกลับรถขอกลับรถ โอ้ได้ครับ
ก็ตรงนี้เนาะ
ถ่ายรูปกับพี่ทองคุณหน่อยพี่ทองคุณครับมาเลยตรงกลางเลยครับเขามีโจทย์ของเขาอยู่แล้ว
เอ้า
ใช่ไหม เป็นต้น เนาะตรงนี้หมู่บ้านเพชรดา2บ้านที่เกิดเหตุก็คือตำแหน่งของจำได้ แถวๆกับรถกระบะ
ร้านส้มตำ
เนาะ
ร้านส้มตำ
ก็ เราให้ ผู้ชมที่อยู่ในไลฟ์ฟังก่อนก็คือ ตรงนี้ครับก็คือจะเป็นหมู่บ้านเพชรลดา2นะครับ หมู่ 21ตำบลบางพลีใหญ่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อ 4 วันก่อนก็คือเกิดเหตุ คดีฆาตกรรมขึ้นนะครับ ก็มีการ คนร้ายนะครับ ใช้มีดแทง คุณยายเจ้าของร้านชำนะครับ เสียชีวิตนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็จับคนร้ายได้แล้วนะครับ แต่ว่า ตอนนี้มันก็จะเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับในพื้นที่ นะครับ ก็เราก็เลย วันนี้ครับนอกจากเรามาดูบ่อขยะ ก็เดี๋ยวเรา จะดูสำรวจเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เรื่องของ กล้องวงจรปิดนะครับ เมื่อกี้ก็เห็นมีอยู่ ตัว 2-3 ตัวใช่ครับ เป็นของหมู่บ้านนะครับ เท่าที่ผมสอบถามสืบทราบมานะครับ ก็คือที่มาก่อนเนี้ยก็คือเป็นของหมู่บ้าน
ครับ
ครับ
อันนี้คือแนวเขตสุดท้ายเลยนะก่อนจะถึงอำเภอเมือง
ครับ
ต้นสนคืออำเภอเมือง
อำเภอเมืองแพร่กษา
เสาไฟคืออำเภอเมือง
ครับ
ไอ้ควันอย่างนั้นไม่รู้ว่ามีไฟไหม้อะไรหรือเปล่า
อืม
เนาะ
อ๋อครับ
ไม่น่าจะไฟไหม้ ถ้าเกิดพี่ต้องเดาไม่ผิดนะไฟไหม้แน่นอน
ต้องดูพวกข่าวสารเมืองปราการ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ส่วนฝั่งนู้นก็ภูเขาขยะแพร่กษาใหม่
ครับ
เมื่อกี้บอกพี่เขาแล้วว่าเราจะเข้าไปแต่ว่ามันเย็นแล้วเลยไม่เข้าดีกว่านะครับ
แล้วก็ถนนเส้นนี้เนี่ยก็เมื่อวานที่มาตอนหัวค่ำนะฮะก็ จะมีไฟริมทางก็คือน่าจะเป็นไฟของหมู่บ้านส่วนฝั่งเนี้ยจะไม่มี
ข้างในนี้จะมืด
ข้างในนี้จะมืดข้างในเนี่ยจะมืดเลยเพราะข้างในจะไม่มีไฟแล้ว
ตรงนี้เป็น ต้นไม้พี่ ฝ่ามือ
ตรงรถใช่ครับตรงรถ
เดี๋ยวเอางี้ตรงนี้มันเป็นถนนเอกชน อยากให้เห็นภาพชัดก็คือว่าเดี๋ยวเราไปดูตรงถนนเมนดีกว่า
อืม
เดี๋ยวเราขับรถออกไปแล้วก็จอดตรงถนนเมน
โอเค ครับ
ตรงหน้าปทุมอ่ะ
อ๋อเส้นนั้น
เราจะเห็น ตรงนี้เป็นพื้นที่ศักยภาพของบางพลีใหญ่
ครับ
นะ แล้วก็มี ผู้ประกอบการร้านค้าใช่ไหมอาจารย์ปาร์ควิว5นะเป็นจุด main
ครับ
คือคนที่เข้ามาจากซอยเขาเรียกซอยเพชรงาม ซอยเพชรงามเข้ามาทางแพร่กษาใหม่นะเข้ามาก็จะทะลุไอตัวของบางพลีใหญ่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยคนจะวิ่งเข้าวิ่งออกกันเยอะ
แล้วก็มีโรงเรียนปทุมคงคา
ปทุมคงคาสมุทรปราการวันนั้นมาสัมมนากับเราด้วย
ครับ มาด้วยครับ
นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราขับรถออกไปจอดซอยเมน
ครับ
เลี้ยวขวาจอดน่าจะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะเห็น location การตั้งถนน อันนี้พามาเห็นยอดภูเขา40 เมตร
แล้วเขามีระยะเวลาที่เขาปิด
ไม่มีครับ
ไม่มี
ใช่
แต่ของราชาเนี่ยเขามีระยะเวลาปิดแล้ว
อันนั้นปิดแล้ว ใช่อันนี้เป็นจุดเดียวที่รับขยะ
สวัสดีครับ
และตอนนี้ที่รับหนักๆเลยจะมีตรงนี้กับเทศบาลนครที่ปากน้ำครับตรงนี้ผังเมืองเปลี่ยนสีแล้ว เป็นสีม่วงอ่อนก็คือให้ทำกิจการพิเศษ
ฝนตกแล้ว
ผังเมืองเปลี่ยนเป็นสีอ่อนเบอร์5ก็คือว่าทำกิจการเรื่องเกี่ยวกับเตาเผาขยะ
อืม
นะครับสร้างตอนนี้ผ่าน EIA แล้วคือเปลี่ยนจาก3แล้วก็เพิ่มอีก10
อืม
แต่คาดว่าก็น่าจะใช้เวลาประมาณ10 ปี
ครับ
นะครับ
อาจจะเสา
อันนี้ที่ทราบคือรับขยะจาก 47 อปทในสมุทรปราการ ด้วย
ใช่
หมายความว่า10 ปีถึงจะตั้ง เตาเผาเหรอคะ
ใช่ครับเลนส์มันเป็นอย่างนั้น10 โรงเลยครับ
เพิ่งจะเริ่ม เพิ่งเริ่มสร้างไป
เริ่ม สร้างไป 3 โรง
แต่แล้วยังเผาอยู่ไหม
ตั้งแต่วางศิลาฤกษ์ไปเมื่อปีที่แล้ว
ยังมีขยะมาไหม
มันต้องมาทุกวัน
ยังมีขยะมาทุกวัน
ทุกวัน
ใช่
ก็คือขยะทุกอปทครับมาที่นี่
47 อปทมานี่
เราจะมีเตาเผาแล้วก็เดี๋ยวจะมี
สมุทรปราการจะมีเขาเรียกคลัสเตอร์ เขาจะมีพื้นที่อยู่2คลัสเตอร์
สามโรงน่าจะเสร็จก่อน
อันนี้คลัสเตอร์1ใหญ่หน่อย
หมดมันมา
คลัสเตอร์ 2จะอยู่ที่
กับพี่วุฒิมาวางศิลาฤกษ์
ตรงหาดอมรา ก็จะเล็กตรงนั้นเป็นโรงงาน RDF ไอ้ตรงนี้เป็นโรงงานผลิตไฟฟ้า RDF ก็คือทำเชื้อเพลิง
ครับ
อืม
ไฟแต่ตัวนี้คือทำไฟเลย
ใช่
โอเคอ่ะไปเรา
เพราะว่าเห็นแต่ก่อนเห็นขยะมาจากอ่อนนุชมานะแต่เป็นใส่รถพ่วง
จากประเวศ
ครับ
อ่อนนุชประเวศอ่ะ เขาก็เอามาลงนี่อยู่นะ
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
แต่ตอนนี้เริ่มหายไปแล้วพักนี้
ตอนนี้ของสมุทรปราการ ใช่ครับ วันละประมาณ 2,500 ตัน
เกือบ3,000
ใช่
เผาได้เท่าไหร่คะวันหนึ่ง
แต่เขาได้ 500
300 500
250 300
300
เขาก็ยังน้อยน้อยกว่านี้
10 เท่า
อ๋อ
10%
มันก็